อ่ะมอญซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ใครเผลอไม่คอยระวัง ใครเผลอไม่ใช่วางคนเดิมสิ เอาคนอื่นสิลูกหยิบมาใหม่ เอาคนอื่น อ่ะหยิบมาใหม่ ใครเผลอไม่คอยระวัง เอามาใหม่เร็วๆใครเผลอไม่คอยระวังตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง อ่ะระวังจะถูกตี เอาวิ่งเอาเร็วสิกัปตันวิ่ง กัปตันวิ่ง กัปตันนั่งที่บุ๊กแล้ว กัปตันนั่งที่บุ๊ก กัปตันนั่งที่บุ๊ก อ่ะบุ๊กไล่ตีเร็วๆ กัปตันไม่นั่งสักทีนึง นั่งที่บุ๊กสิกัปตันเร็วๆ กัปตันนั่งเร็ว นั่งทันไหม นั่งทันไหม กัปตันนั่งทันไหม เราวิ่งทำไมสองสามรอบเหนื่อยไหม ถ้าเราเห็นว่างเราก็ต้องรีบนั่งเลยเข้าใจไหมคะ อ่ะบุ๊กไปต่อเร็วหนึ่งสองสามมอญซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังอ่ะร้องด้วย อ่ะมอญซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังเผลอไม่คอยระวังอ่ะเผลอไม่คอยระวังตุ๊กตาอยู่ข้างหลังระวังจะถูกตีเอาเร็วๆบุ๊กวิ่งอ่ะเร็วๆเร็วเร็วบุ๊กไปนั่งบุ๊กไปนั่งที่ไว้แล้วบุ๊กเร็ว เหนื่อยไหม เหมือนเด็กไม่เหนื่อยเลยคุณครูเหนื่อย ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ อ่ะตบมือร้องเพลงอีกทีนึงอีกรอบนึงไอรีน่าสวยๆลูกเร็ว อยู่ข้างหลังอ่ะไอ้นู่น ไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธออ้าววิ่งสิมอญซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังอ่ะเผลอไม่คอยระวังใครเผลอไม่คอยระวังตุ๊กตาอยู่ข้างหลังระวังจะถูกตี คุยเหนื่อย